วัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวมอด อะไรนี่แหละนะฮะ โอเคถ้าคุณดูแล้วก็กดแต่งไฟล์กดไอ้นู่นนี่นะ <coughs> แล้วก็กดเข้าบอก <coughs> มัน โอ้ย <coughs> ไอโอเค <coughs> กดลูกกุญแจนะกดสุดท้ายโอเค ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย โอเคมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะโอเค กดไอ้นี่กดนี่นี่ อ๋อถ้าคุณไม่มีคุณไม่ต้องกดก็ได้ กดไอ้นี่ กดดาวน์โหลด ไฟล์ ได้แล้วนะฮะโอเค ยังไม่หมด นะ อีกตัวหนึ่ง โอเค น้ำจะเป็นแบบนี้นะฮะ โอเค คุณเห็นว่าผมลงวัดเยอะมากเลย ตึ้ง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  โอเคพอได้แล้วจะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ไป เข้าไปจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าไม่กดล่ะ ลงเราคิดอะไรอยู่ โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โห แม่เจ้า ใครกัน ตึ้ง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  โห ทำไมฝนตกหนักจัง ไม่หายบักสักทีเลย โอ้ย แต่ถ้าคุณอยากเป็นแบบนี้ผมแนะนำเลย ทูมีไอเทม น้ำมันจะใส่เยอะแยะเนาะ โอเคเข้ามา อีซีฟากาโบนิโม กาโบอีมีนะกา อีมีกาโบ นี่เลยใส่ชุดได้ด้วย ชุดเป็นสีดำ กด Enter Option กดออก แนบเลย ช่าง กุญแจ ก็จะหายอัตโนมัติเหลือจริงๆด้วยว่ะ โอ้โหนะครับ ไม่มียาวิ่งเร็ว
ทางฝ่ายรัฐบาลมีแต่ยุยงทั้งนั้น
เงียบเงียบ ใส่แล้ว โอเค
ก็คง
เราไปดูชุดต่อไปกันเลย
หนุ่มเณรน้อยในต่างจังหวัดที่มีอยู่ สายไหน ทั้งสองสาย อาตมายืนยันเลยว่าทั้งสองสายเพราะหนุ่มเณรน้อยที่มีอยู่ เพื่อพูดกลางๆนะเพื่อรักษาความเป็นธรรม
โอเคชุดต่อไปก็คือ
ในวงการสงฆ์
ไม่รู้ชุดอะไรโอเค ก็ใส่อยู่แล้ว
ทำไมพระบัญญัติคณะสงฆ์2505ในมาตรา 70บอกว่าอนุญาต
โอ้
หมายถึงว่าสมาคม
กลายเป็นคุณตาแก่ไปเลยโอ้โห จะวิ่งเร็วได้ อ๋อ คุณตาแก่คนนี้จะวิ่งเร็วให้ดู เชื่อ เชื่อ คุณท่านอาจจะไม่มีนี่
เพราะว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายเพราะเราได้อ่านเจตนารมณ์ของกฎหมายว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายพระบัญญัติสงฆ์นั้นต้องการ
มันคือ
ไม่ก้าวก่าย
รีพิเตอร์อะไรนี่แหละ
อำนาจสงฆ์ก็ควรเป็นของสงฆ์ในการปกครอง
ชื่อ
ของฝ่าย
โอเค
บริหาร
โอเค ดึง
เพราะฉะนั้นตอนนี้
โอ้ ทุกคนไม่มีเลยนะ บางคนอาจจะใส่ชุดไม่ได้
อยู่สำนักงานสงฆ์และเมื่อใดที่มา
แต่ตอนนั้นผมก็ใส่ชุดไม่ได้ แต่อยู่ๆมันก็ใส่ได้เองนะ
ก็ต้องร่วมมือกัน
ก็เป็นเรื่องบังเอิญโอเคจะมาดูชุดต่อไปกันเลย
ให้เกิดขึ้น
ชุดต่อไป ชุดต่อไป ชุดต่อ
แยกอำนาจพอแล้วบ้านเมืองมีสีบ้านเมืองทำลายล้าง
โอ้โหเท่ระเบิด
ยึด
แค่กระโดดสูง แล้วก็เกาะป้องกันเนื้อไม่มีความสามารถอะไรเลย ซื้อ
สีขาว
เชฟ
มันมากเกิน
โอ้โห สุดมาก
นั่นสิครับแต่ถือเท่ากับ
โอเค
ก็คงพูดยากนะแต่ว่า
ปึ๊บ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 มาดูชุดต่อไป
เมื่อที่รวมกันอยู่ณเวลานี้อย่างออกจากอาจารย์ดนัยเนี่ย
ชุดต่อไป ชุดต่อไป
ไอ้สิ่งที่เรากำลังจะทำจากนี้ไป
ชุดต่อไปคือนี่
2 วันข้างหน้าเนี่ยกลับมายังใช้ได้อยู่ไหมก็แปลว่าหนึ่งเราจะทำเรื่องชี้แจงกับมวลชนให้เข้าใจ
อาเชฟ อาเชฟ
สองเราจะบอกกับประชาชนทั้งหลายว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร แต่ว่าเรื่องที่ไม่ใช้และก็พยายามห้ามปรามกันอยู่เวลานี้คือเรื่องมวลชน อันนี้ต่างกันห้ามปรามกันอยู่
โอเคสั
อาตมาไม่ได้มาพูดเพื่อว่ามาพูดข่มขู่หรือมาพูดอย่างโน้นอย่างนี้หรือไม่
โอ้อยู่ในน้ำได้
คือตอนนี้ถ้าถามว่า
ชู
ถ้าถามว่าสมาคมพระเนี่ย
โหกากวะ
ถามว่าตอนนี้
โอ้ยดำน้ำได้
ข้อเท็จจริง
ดีจัง
ตั้งล่าสุด แต่ว่าเราทั้งหลายเองก็บอกว่าบ้านเมืองเนี่ยเราต้องการความสงบบ้านเมืองต้องแตกแยกกันอย่างนี้
ตัวเองแป๊บ เทระเบิด อ๋อ โอเค
แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ควรจะประท้วงว่า
ชุดตัวนี้ก็อยู่ในน้ำได้โอเคเข้าไปแล้ว
วิธีที่ท่านทำอยู่เนี่ย
ละ
ท่านวิเคราะห์แต่ว่าท่านมีเหตุ
โอเค โอ้ยอย่าเพิ่งมืดดิ
คือพูดง่ายๆว่าพี่น้องประชาชนบอกว่าท่านวิเศษเหลือเกินแต่ฝ่ายอื่นถูกหมดฝ่ายอื่นทำอะไรก็ได้หมด
เช้าเดี๋ยวนี้ เชื่อ โอเค
และอาตมาอยากให้ท่านทั้งหลายที่เคลื่อนไหวอยู่เวลานี้องค์กรสององค์กรที่เคลื่อนไหว
ชุดต่อไปเสร็จไปแล้ว เหลืออีกชุดหนึ่ง
ไปเริ่มต้นประชุมใน ตรงวันอยากให้ประชุมนี้
ใช่หรือเปล่าวะอันนี้อะไร
มาคิดทบทวน
มาลองดูกัน
ท่านทำมาและ
แต่ไม่ใช่กางเกงมันเลยโอเคได้ละ
ท่านผมเดินหน้าไปได้ตาม
โอ้น่ารักอ่ะ
กฎหมาย ตามกฎหมายตามพระธรรมวินัย
ชื่ออันนี้ก็อยู่ในน้ำได้
เคลื่อนไหว
แต่สูงสูงชิป
ต้องถามทางฝ่ายที่เคลื่อนไหวต้องถามทางฝ่ายที่เคลื่อนไหว ทางฝ่ายมาเองเนี่ยไม่ได้เป็นฝ่ายรุก
โอเค เท่ ตึ๊บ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 ถอด
ไม่ได้เป็นฝ่ายที่ทำ
เรามาดูชุดต่อไปกัน
ไม่ได้เป็นฝ่ายขู่ ต้องถามฝ่ายนู้นว่าถ้าฝ่ายโน้น
ซื้อชุดต่อไป
ทำอะไรมากขึ้น ทางเราก็ต้องมีมาตรการที่จะป้องกันรักษา
ชุดต่อไปชุดต่อไปชุดต่อไป
มากขึ้นมากขึ้นตามลำดับที่ฝ่ายโน้นทำ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่คือชุดต่อไป
เข้ามาเกี่ยวข้องดู
โอ้ skin วิ่งเร็ว
การชุมชน เมื่อวานนี้ก็ไป
กับนี่เทพกับเพื่อนครับ
แต่ว่าคนเกี่ยวข้องแล้วก็
ชิโชซาเฟนนา อาราปรัดขี้เคียคบา
มาแปล
โอเค
ที่ท่าน
เราจะมาทดสอบอาวุธกัน
หรืออาถามก็คือ
แรก
แล้วก็ต่อสู้กัน
ลุดเลย
แล้วก็มีเรื่องของการ
ลุดเลยลุดเลยลุดเลย
ถาม
โอเคค่ะ
คนใจร้ายของการเป็น
เคอร์วิสนะ
ใช่
ผมว่าผมจะรีวิวแค่นี้นะฮะ ก็
เรื่องนี้อาตมากลับไม่ประเด็นขนาด
ขี้เกียจรีวิวอาวุธอะ
เพราะว่าอย่างคราวปฏิรูปที่
ไม่รู้ทำไม
บ้านอาตมาเนี่ย
จะขี้เกียจจริงๆอ่ะขอบอก
มันมีเรื่องอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้อาตมาต้องอยากให้อนุโมทนา
ชุดบักอีกแล้ว
ผู้คนในเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องผู้คน
ช่างมันเถอะ
ผู้
โอ้โห
อาจารย์
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบลงไป
สิ่งที่ทำก็